สายฟรีวันที่ 7 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ เห็นกันหรือยังฮะ ปรากฏการณ์ใหม่ของเกม One Punch Man The Strongest G Not UR บวกครับ เป็น rank ใหม่นะที่มาในเกมวันพั้นแมนนะครับ ต่อจากเกียวโรเกียวโร UR ตัวสุดท้าย ที่เซิร์ฟเวอร์ไทยเราจะมาเดือนมกราคม G Not UR บวก จะมาเดือนกุมภาพันธ์ครับ โอ้โห ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งตัว UR ว่าโหดแล้ว UR บวกมาจะโหดขนาดไหน G Not เป็นสายเทคนิคนะครับ ดูจากภาพแล้วเนี่ย เป็นการโจมตีหมู่ 6 ตัว แต่ว่า damage ยังไม่รู้ว่า skill เป็นอะไรยังไงนะ skill ยังไม่ออกมาในตอนที่เราอัดคลิปนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับ G Not ร่างนี้บ้าง เป็นความเห็นส่วนตัวพี่นะ พี่ชอบมากเลยครับ เพราะว่ามันจะได้หลุดจากธีมฮิปฮอป หลุดจากธีมเทพกลุ่มดาวไก่แจ้สักทีนะฮะโมเดลในเกมมันสวยอยู่แล้ว บางคนบอกว่าอาจจะย้อมแมวสำหรับพี่เนี่ย แค่เปลี่ยนเสื้อก็เท่แล้วจีนอสอ่ะร่างเสื้ออันนี้เนี่ย ถ้าไม่ผิดนะ น่าจะเป็นฉากที่สู้กับไซตามะหรือเปล่าคนดู ใช่หรือเปล่าวะฮะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับ UR บวก G Not บ้าง คอมเมนต์มาเลย
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ เรามาอัปเดตตารางพลังกันในวันที่ 7 นี้ครับ จะอยู่ในอันดับที่ 296 ของซาบาพลังลบอยู่ที่ 169,000 นะครับ ก็ ทรงๆนะครับ เรียกได้ว่าแทบไม่มีอะไรทำนอกจากโดนกระทืบ เป็นกระสอบทราย เพราะว่า ID มันทั้งไก่แจ้น้อง คือตัวละครในทีมพี่นี่คือบ้านมาก คือมีทุก ID อะนึกออกป่ะ เป็นตัวที่ทุกคนมีทุก ID ครับ แถมพี่ยังไม่ได้ลงกระป๋องม่วงอะไรเพิ่มเติม ยังไม่ได้ลงเสื้อผ้าครับ ก็เลยมีเสื้อผ้าเท่าเดิม ยังไม่ได้แบกทีมสักเท่าไหร่นะครับ ของความไวก็ยังไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าเราดองกระป๋องม่วงไว้ รอลงทีเดียวเลเวล50 ถึงจะเฉิดฉาย ตอนนี้ก็ทนเป็นกระสอบทรายไปก่อนนะฮะ และเมื่อวานนี้พี่บอกว่าอันดับลานประลองพี่อยู่อันดับ 700 น้อง <laughs> มันไม่ใช่อันดับที่แท้จริงของพี่ เพราะอันดับที่แท้จริงของพี่คือ 950 กูจะหลุด อันดับแม่งยังตกยับยับเลยนะโดนตบแบบว่าไม่คิดชีวิตนะฮะใครๆก็มาลงที่ราชาจีกี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่ากระสอบทรายระบายอารมณ์นะตบทีนี่ลงไป 200 <laughs> ไอ้ส้ม ฉันจะจำชื่อแกไว้ อูงาเนมากิฉันจะจำชื่อแกไว้ว่าแกตบฉันลงไป100 กว่าอันดับนะครับ แต่ก็ได้แค่ตอนนี้ เดี๋ยวอดทนรอไปก่อน ซึ่งไม่รู้ว่าได้เมื่อไหร่นะ ราชาใต้ดินนะ เพราะว่ากิจกรรมกาโร่กว่าจะมาก็วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ กว่าจะเก็บทรัพยากรทำกิจกรรมกาโร่อีกเมื่อไหร่มันจะได้วะ ประมาณอีก2 อาทิตย์ได้อะพี่ว่าใช่ไหมเอาหินปีศาจอะอีก2 อาทิตย์ได้ โอ้หัวจะปวดอ่อนเพลียจะพูด แล้วก็เมทัลไนท์นี่ไปใหญ่เลยฮะ3 อาทิตย์ได้ นั่นหมายความว่าเราต้องทนเป็นกระสอบทรายแบบนี้ยาวเลยเหรอ จะสู้ใครยังไงวะเนี่ยฮะเริ่มตันเหมือนกันนะครับอ่ะถึงแรงเราจะตกเป็น900ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ ไปเรื่อยๆนะฮะความจริงเราขึ้นได้แล้วเนี่ยเพราะว่าเราเคยถึง100ไปแล้วอะ silver กลุ่มแรก100ยังไม่ถึง เดี๋ยวนะ เราสามารถข้ามไปได้เลยนะครับตอนนี้ rank Gold เปิดแล้วนะใครเข้ามาสู้แล้วก็ขึ้นไป rank Gold ได้ก็อาจจะได้เพชรเพิ่มมากขึ้นนะครับตอนนี้เพชรพี่มีอยู่678นะครับมาดูเลเวลกันก่อนวันนี้เนี่ย พี่น่าจะได้เลเวล47ประมาณ 1,000 EXP เพราะว่าทำ quest อะไรทุกอย่างเสร็จหมดแล้ว แล้วก็วันนี้เป็นวันที่พี่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือหมุนกงล้อไม่เอาช็อกโกแลตแล้วนะครับหมุนกงล้อเอาเพชรรัวๆแล้วนะฮะเพื่อที่จะสะสมเพชรเอาพวกตั๋วดำเอาพวกตั๋วอาวุธแล้วก็ของกิจกรรมต่างๆที่อาจจะมาในอนาคตนะครับเพชรรัวๆเลยฮะหลังจากนี้ถามว่าพี่ครับพี่ยังไม่เลเวล50เลยอะนะทำไมพี่ไม่เอาช็อกโกแลตต่อนะจากการคำนวณเนี่ยพี่คิดว่าพี่ทันนะเพราะว่าตอนนี้พี่47ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ประมาณ49นะครับซึ่งพรุ่งนี้49มันก็ยังทันอยู่เพราะว่าศึก battle หรือว่า Hero Episode เนี่ยมันอยู่อีก2วัน นั่นหมายความว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมได้49วันต่อมาได้50ครับก็ยังลงทันครับด่านปีศาจด่านนี้เพราะงั้นเนี่ยค่อยๆเรื่อยๆดีกว่าอย่างนี้ก็โอเคพอแล้วนะครับเอาเพชรรัวๆเลยนะและสำหรับช็อกโกแลตวันนี้ก็กดถึง92ครั้งก็พอส่วนกระป๋องม่วงเนี่ยพี่ยังคิดอยู่ว่าพี่กดเพิ่มดีไหมแบบวันละ3ไปเลยไปอ่ะกระป๋องม่วงวันละ3ไปกดไปครับเอากระป๋องม่วงมาแล้วก็รอลงดันต่อเร็ว50พี่อยากเอาคืนใครหลายคนบ้างนะฮะเล่นตีพี่เป็นกระสอบทรายเลยครับจะมีใครไหวกับผมไหมเนี่ยไม่น่าเปิดพลังสุดเลยพี่กี้นะ โอ้โห จะมีใครไหวกับผมไหมเนี่ยเดี๋ยวได้รู้เรื่องต้อมเดี๋ยวได้รู้จักตอนที่พี่ได้ตัวน้องน้องได้ร้องแน่นะฮะแล้วก็มีใครหลายคน ทักมานะผมรอพี่เฉิดฉายอยู่นะครับนะฮะป๊อปว่าไงเนี่ย ป๊อปยังส่งกำลังใจให้เราว่าเยี่ยมเยี่ยมนะครับ FC ครับขอบคุณครับอาดัมส์เดี๋ยวผมมาเอาคืนเซิร์ฟ670พี่ทำผมเจ็บนะโอ้โหแล้วพลังแม่งไปไว พลังไปไวอะไรนะ40โอ้โหโดนพี่ตบเป็นกระสอบมีปู่บอมด้วย เดี๋ยว นี่สายเติมมะเนี่ย มาเอาปู่บอมเฉยน้องน้องคิดว่าพี่ชนะปู่บอมไหมน่าจะชนะอยู่มั้งพลังเราแสนแล้วอะ ขอตบปู่บอมหน่อย ปู่บอมแต่พลังน้อยก็โดนราชากิกี้สอยดีครับมาเลยครับนานๆจะได้ตบคนได้เอาวันนี้มีชุดสูตรจีนอสแจกด้วยนะน้องเท่ไหมชุดสูตรจีนอสมาถูกวันพอดีเลยมาวันที่เราจะคุยกันในเรื่องของจีนอส UR ด้วยฮะโดนไปดิปู่บอมตายดินพิโรจริงโจจริงโจไหวเหรอฮะอดัมส์ ชาลีอันน้ำเตะทัดดอกไม้ก้านคอปู่บอมแล้วก็ปั่นไปเด้ฮะไหวเหรอ กับ670เป็นหน้าดำถ้าไม่อยากเป็นเหยื่ออารมณ์ของราชา เนี่ยจีนอสชุดสูตรมันเท่มากนะแต่มันเท่กว่าด้านนี้นะก็คือ G Not UR บวกครับทุกคนครับ G Not UR บวกถือว่าเป็น meta ใหม่เลยก็ว่าได้เป็นตัวแรกนะฮะหลายคนก็ยังสงสัยว่ามันจะเป็นเหมือนทัตสึมากิ UR ไหมที่ตัว UR มาตัวแรกเนี่ยเล่นได้แป๊บเดียวเนาะทัตอะแล้วก็มีตัว UR ตัวอื่นที่มันเก่งมากบนะครับ G Not เนี่ยเป็น UR บวกตัวแรกที่จะเข้ามาประมาณกุมภาพันธ์ของเรานะครับไม่แน่ใจว่าจะอยู่ได้ยาวไหมแต่พี่จัดแน่นอนทำให้แผนการทำทีมของพี่ตอนนี้นั้นเปลี่ยนไปนะครับจากเดิมที่เราเคยคุยกันไว้ว่าเราจะเก็บตัวดำตอนถึงเกลโรเกโรเนี่ยเราจะมี320ตัวดำใช่ไหมเราจะทำ part 2นะครับกับเกลโรเกโรแล้วมันจะได้แถมทัตสึมากิหรือว่าฟูกิ UR มันเปลี่ยนไปแล้วฮะพี่อาจจะเอาเกลโรเกโรแค่ part เดียว แล้วก็เก็บตัวดำ ที่เหลือเนี่ยไปจัด G Not UR ครับมันจะพอดีพอดีนะเพราะงั้นเนี่ยมันต้องเลือกครับว่าจะเอาเกียวโร part 2พร้อมกับไดฟุตัว UR หรือว่าจะเอา part 1แล้วก็ข้ามไป meta UR บวกอย่าง G Not เลยพี่เลือกที่จะข้ามไป G Not ครับนะฮะก็คือเกียโร part 1พอนะเก็บทันอยู่แล้วถ้าใครเล่นเป็นสายฟรีควบคู่ไปกับพี่เนี่ยดูวิธีการดองวิธีการเก็บนะปีใหม่น้องได้เกียวโรเกียโรแล้วก็กุมภาน้องได้ G Not UR แน่นอนครับถึงแม้ว่าตอนนี้พี่ยังไม่เห็น skill ของ G Not UR นะแต่ก็รู้ว่าเป็นตัว damage ที่อาจจะมี step เผาไหม้ที่มันมากกว่าเผาไหม้ตอนนี้นะครับแล้วก็ น่าจะแรงแหละมัน UR บวกอะนึกออกไหมเพราะงั้นเนี่ยมันจะแรงกว่าทัตสึมากิหรือฟูบุกิที่เป็นตัวแจกน้องนึกออกปะ ทัตสึมากิฟูบุกิที่เป็นตัวแจกในตอนเกียวโรเกียวโรมา มันแรงแล้วนะและจีนอสมาอย่างนั้นมันต้องแรงกว่ามากๆนึกออกปะเพราะงั้นเนี่ยเก็บทรัพยากรทั้งหลาย รอจีนอสเลยครับแล้วก็รอดู skill น่าจะหลุดมาในวันนี้แหละน่าจะช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในคลิป short อีกทีแล้วกันว่า skill ของจีนอสเป็นยังไงแต่ก็ มันไม่ใช่ skill ที่แน่นอนดีกว่ามันจะปลดล็อกมาเป็นของจริงที่ออกมาในเซิร์ฟเวอร์จีนนะรอติดตามอย่างต่อเนื่องด้วยและในวันนี้ครับเลเวล47นะมันก็มี figure ปลดล็อกมาแล้วซึ่งเราสามารถอัพดาว figure ได้แล้วก็จะให้ค่าพลังนะครับพี่รอมานานแล้วกิจกรรมเนี้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะออกมาเลเวล47นะครับก็ใครมีพวกตราบอสไว้อะไรเนี้ยก็อัพตัวนะครับอัพไปทีละหน้าแบบตามสูตรพี่ก็ได้พี่ก็คือพี่จะทำให้มันเต็มทีละหน้าอย่างหน้าแรกใช่ไหมมันต้องการการ์ด ตัวละคร3ดาว3ตัวพี่ก็จะทำหน้าแรกก่อนแล้วค่อยไล่ไปหน้า2แล้วค่อยไล่ไปหน้า3แล้วก็หน้า4ครับพี่จะไม่รีบปลดล็อกหน้าต่อไปที่เรายังไม่ค่อยมีทรัพยากร เพราะว่าเวลาเราทำดาวเยอะๆในหน้าหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีการให้บวก status ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ถูกไหมแล้วมันคุ้มมากนะครับหลังๆนี่ยิ่งบวกพลังเยอะเถิดเราทำไอ้พวกเปอร์เซ็นต์เยอะนะแรกๆอ่ะการที่เราอัพเปอร์เซ็นต์มันอาจจะได้น้อยนะหลังมันจะได้เยอะ ฝึกกับไอ้นี่ใครจะชนะเนี่ยพี่เคยฝึกกับราชาใต้ดินแล้วพี่แพ้ด้วย พี่ใช้หน้ากากหวานบ้างแล้วพี่แพ้อย่างรั่วเลยแล้วหน้ากากหวานพี่จะไปแบกฮีโร่เอ็กพิศาจไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวเลเวล50ต้องลุยฮีโร่เอ็กพิศาจนะครับได้ของมา2อัน มีอะไรอีก quest ในบ้านนี่ต้องทำเสมอนะทำตลอดนะครับอันนี้ก็ให้เพชรดีนะครับหลังๆนี้ไม่ค่อยให้แล้วเพราะว่า quest มันนานกว่าจะเสร็จ quest ดูแล้วทีมพี่นะเมื่อกี้จากที่การคำนวณนะ SSR บวกพี่คงจะอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะได้เพราะงั้นเนี่ยตัวแรกที่พี่จะได้ที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของทีมนั่นคือหน้ากากหวานเดี๋ยวปู่บอมไปพี่จะจัดหน้ากากหวานนะครับตอนนี้มี150ตัวแดงนะฮะไปดูปู่บอมก่อนปู่บอมเหลืออีกวันเดียวคือหมดสิ้นวันนี้นะครับใครที่สุ่มตัวแดงไปแล้วและยังไม่ครบวันนี้รีบนะฮะปู่บอมมันจะไปแล้วน้องใจแต่พี่ก็กดอันนี้ไปอันหนึ่งนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์670น่ะพี่เรียนรู้ว่าพี่กดซื้อ5แพ็คตอนสัปดาห์ที่2อ่ะ ตั๋วแดงก็ยังไม่พอเลย นึกออกไหมฮะสัปดาห์ที่2กดซื้อไปแล้ว5อันเหมาไปแล้วอะตั๋วแดงยังไม่พอ220เลยเพราะงั้นเนี่ยพี่เลยมากดในก่อนที่มันจะไปในรอบปู่บอมเนี่ย1อันแล้วก็ถ้าเกิดว่าเย็นเนี้ย เพชรมันพอพี่จะกดซื้ออีกอันหนึ่งนะครับซื้อไป2อันเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกดสดเพราะว่าการกดสดมันแพง กดสดเนี่ยอันละ220แต่ถ้ากดจากแพ็คเมื่อกี้888อ่ะมันตกอันละ170เพชรเท่านั้นถูกกว่าเยอะน้องเพราะงั้นเนี่ยกดรอไว้เลยถ้าเรารู้ว่าไม่พออะไรเนี่ยพี่กี้ไม่ดันพลังหน่อยเหรอวาสนาพลัง 190,000มีบอมแล้วด้วยโอ้ อยู่กิวสำนักงานหมกพลังไว้ก่อนเห็นผมติ๋มจะทิ่มผมเฉยนะพี่ก็ขอใช้คำนี้เห็นพี่ติ๋มจะทิ่มพี่เฉยนะเอาไว้ก่อนไอคนมีปู่บอมนี่ไว้ก่อนเลยนะรอโดนใต้ดินอยู่นะครับพี่ก็รอโอ้โหบอมคือเอาบอมกันหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวจะได้รู้เดี๋ยวพี่ได้ใต้ดินมาพี่โอ้โหบอมอีกแล้ว ใต้ดินมาพี่ตบคนมีบอมยับบอมหมดเลย พี่บอมมานี่ทักกันจังเลย5คนบอมไปแล้วสายฟีโน1บอม บอมไป6คนแล้ว7คน8บอมทั้งบ้าบ้า โอ้โหบอมหมดเลย จะตบใครไม่ได้เลยทีนี้เจียมตัวแล้วกันนะฮะอย่ากันนั้นเลย นะเข้าไปในหน้าทีมครับแล้วก็ใส่จีนอสตัวปลอมไป หมก ขอหมกไว้ก่อนไม่ไหวโดนตบ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของวันที่ 6 เมื่อวานนี้นะครับคนดู 5,991 ช่วยไปดูให้มันครบ 6,000 หน่อยได้ไหมคนดู <laughs> คอมเมนต์เท่าไหร่โอ้โหคอมเมนต์เป็นร้อยเลยวันนี้อ่านตาแหกละอ้าวมาลุยกันนะครับมีโค้ดที่ยังใช้ได้นะฮะนี่ฮะ4โค้ดนะครับใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ใครบิดไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือว่ายังไม่ใส่โค้ดเนี่ยใส่กันด้วยนะผม25 ปีแล้ว Happy Birthday หน่อยอ้าว Happy Birthday นะครับศักวิโก มานีรัตน์นะครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขในชีวิต 25 ปี แล้วก็ 26 27 ปีหลังจากนี้ด้วยนะครับ ให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ว่างๆก็แวะมา donate กันในไลฟ์สดได้นะ กีกี้ไก่แจ้ประจำเซิร์ฟเวอร์ 678 เดี๋ยวกิจกรรมมา 20 วันอันตรายแน่ เพราะว่าเจอกิจกรรมจักรพรรดิเด็กหวังจะเฉิดฉาย <laughs> อยากเป็นหัวแถวอะผิดเด้อน้อง กีกี้เกลือผมก็มีความสุขนะใจเย็น ผมมีตั๋วดำตั๋วม่วง 20 ใบรอเปิดพร้อมตั๋วแดงในวันพรุ่งพุธครับกีกี้ช่วยอวยพรให้หน่อยครับ แน่ใจเหรอจะเปิดพร้อมกันอะเคยเกลือคู่จนแบบจิตใจรับสภาพความเจ็บช้ำไม่ไหวหรือเปล่า โพสที่พี่ลงตัว UR ใหม่ ย้อมแมวมากโดยเฉพาะปู่แฟรงค์ก๊อป <laughs> ท่าร่าง SSR บวกแล้วเปลี่ยนเสื้อกับโบรอสไม่ไหวเหมือนเดิมก่อน ปู่บอมพอทนเจนอสพอเลย เหมือนร่าง SR แบบ1,000,000%อันนั้นตัวจริงนะฮะ เจนอสที่เห็นนั่นคือตัวจริงนะครับ ผมลงเซิร์ฟ 679 กำลังเก็บกิจ 220 ตั๋ว แล้วตั๋วดำผมเก็บไม่ทัน แล้วผมดันเปิดได้จักรพรรดิเด็ก ยังต้องเอาปู่บอมไหมครับ สายฟรีครับ เติมแค่คัมภีร์นะ ปู่บอมไม่ต้องเอาหรอกเนาะ เอาสัปดาห์ 2 แบบพี่ดีกว่า ทนเป็นกระสอบทรายไปก่อนแล้วได้เฉิดฉาย วันนี้สุ่มไป 10 ม่วงได้ 2 ทองเลยครับ ได้ลูกแก้วราชาทะเลมากับซอมบี้แมน ควรทำอะไรดีครับ มีตัวหมดแล้วเฮ้ยเฉิดฉายจังเลยนะราชาทะเลอยู่แล้ว ได้หินกาโร่ครับเศร้าเลยทำยังไงให้เวลไปเร็วครับ เติมคัมภีร์แล้วยังรู้สึกช้าอยู่เลยนะฮะช็อกโกแลตก็กดวันละประมาณ150ช็อกโกแลตก็ได้นะ150เพชรผมเกือบละสุ่มตั๋วแดง220ใบจะเลือกเกียวโรสุดท้ายเลือกบอม วันนี้สุ่มได้เกียวโรในตู้ม่วงนะ เลือกบอมถูกแล้ว อย่าไปทำเหมือนพี่ในเซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้านี้ครับได้เกียวโร อยากเข้ากิวพี่ทำไงครับ ทักหัวกิวแค่นั้นเองฟินิกแมนไก่แจ้ไหมครับ ไก่แจ้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปสักปี2ปีโหด แต่น้องทนได้ไหม กิกี้ครับวันนี้ 680 เปิดใหม่นะครับ หาราชาทะเลราคาถูกได้เลยครับ เริ่มวันที่ 1 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยไม่เล่นฮะ เราจะอยู่เซิร์ฟเวอร์นี้ยาวๆที่ 678 เปิดม่วง 1 ใบด้วยลูกแก้วแฟดพี่ 14 ใบได้เละเทะหมดเลยเพราะไม่มีตัว buff ความไวเลยแฟดทำก็ดีนะพี่กี้ครับผมมีดำ224 ใบเอากาโร่แล้วเก็บไปเอากาโร่เกโรตอนนี้ทันไหมครับทันนะฮะ ผมมีราชาทะเลใต้ดินเมทาไนท์เอาตัวไหน damage หลักดีครับทะเลหลัก ทะเลยังไงก็ damage หลักแน่นอนถึงแม้ว่าเมทาไนท์จะเกลื่อนเซิร์ฟนะแต่ทะเลต่อยแรงจริงพี่ครับผมเลือกปู่บอมแล้วผมเลือกอุปกรณ์ซอมบี้แมน ID ผมจะไปต่อได้ไหมครับได้อยู่แล้วซอมบี้แมนยังได้ออก ulti มีประโยชน์กว่า ดีใจจัด10ตั๋ว2ทองสรุปหินฮีโร่กับเมทาไนท์ทำไมไม่ใช่หินทะเล ตอบทีผมเล่นราชาใต้ดินผมสู้กับม้า SNR บวกและราชาทะเลผมชนะนะชนะอยู่แล้วครับบางคนบอกว่าราชาใต้ดินไก่พี่ยังงงอยู่เลยไก่ยังไงว่าเผาอย่างแรงถ้าอัพดีๆอ่ะ เนี่ยพี่ทำยาวแล้วปากเบี้ยวอีกแล้วปกติเบี้ยวตอนไหนน้อง กิจกรรมใช้ตั๋วแดงรอบที่3มีตัวอะไรให้เลือกบ้างครับรอบ3พี่ไม่รู้อ่ะ มันแล้วแต่เดือนอ่ะมันต้องรอเดือนหน้าเดือนหน้าเหมือนจะมีวัคซีนแมวร่าง2นะใครอยากเล่นก็รอเลยนะครับตั๋ว250ทันกาโร่ไหมครับทันกีกี้อ่านเกมขาดมากระยะยาวแต่ไม่เคยอยู่ถึงระยะยาวที่วางแผนไว้ <laughs> เซิร์ฟนี้แหละถึงแน่นะ G-Not UR บวกผมกำลังจะบิดไป680วันนี้ได้หินราชาทะเลอยู่ต่ออีกเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดทุกวันไหนครับ3วันเปิดทีต้องนับไปเรื่อยๆนะ King SSR บวกกับโบรอสตัวไหนดีกว่านะครับ King มันจะ boost ความไวเนาะโบรอสนี่มันลด damage ได้ไม่เท่าไหร่อ่ะ เอาประโยชน์เรื่อง boost ความไวก็ King แล้วกันเนาะ บิดต่อย ยาวได้ลูกแก้วราชาซีฟู้ดมาพอจะเป็นองค์ชายไก่แจ้ได้ไหมครับอิจฉา ทำไมมันมีของดีจังเลยวะ270ใบตัวจำกัดยังไม่ออกท้อจัดพี่แล้วพี่ตามไปตอนนี้พี่เก็บแดงได้150แล้วทะเล UR เก่งไหมครับผมมีอยู่ในทีมไก่แจ้นะพี่ว่าไก่แจ้มากเลยทะเล UR เนี่ย ผมสุ่มได้ลูกแก้วม้าในเซิร์ฟ678ทำดีไหมครับก็ทำก็ได้นะถ้าเกิดขาดตัวคอนะฮะ ป่องม่วงมาทุกเซิร์ฟไหมครับมาทุกเซิร์ฟอยู่แล้ว ได้ลูกแก้วปู่แฟงบิดดีไหมปู่ซิว่าแฟงจะมาเพิ่ม rate เดือนหน้านะเป็นตัวแรกเลยรอกันได้เลยเผื่อใครจะทำ SSR บวกวันนี้ดวงดีสุ่มม่วงได้ทอง3หินฮีโร่หินราชาทะเลด้วงใจฟูเลยทำไมได้ของดีๆวะเนี่ยเอาอะไรมาให้พี่สักอันก็ได้ figure ชั้นที่4เปิดยังไงครับนะอ่านดิมันจะมีข้อกำหนดเขียนอยู่ว่าต้องการตัว5ดาวตัว4ดาวกี่ตัวให้ทำตามนั้นนะฮะบิดเลยนะไม่บิดอยู่6 7 8 8ยาวยาว6 7 8มาไงวะ ผมสูงไป120ใบตัว SSR อัปเกรดไม่มาเลย678เลิกอาจจะมาใบที่121ก็ได้ ใครจะรู้เจนอส UR บวกเอาโมเดลซีซั่น3มาใช่หรอมันเหมือนตอนไซตามะสู้กับเจนอสหรือเปล่า กลุ่มเซิร์ฟเข้ายังไงครับทักเฟซได้เลยนะครับกีกี้ผู้นี้นะหรือว่าทักหัวกิวของสำนักงานนะฮะใครอยากเข้ากลุ่มแชทนะทักหัวกิวของสำนักงานนะครับ แพ็ค149เติมขั้นเทพแค่81บาทโคตรถูกเพิ่งเติมไปเมื่อวานนะจริงเหรอถูกกว่าเมื่อก่อนอีกเนี่ย81บาทน้องก็ดูดิคุ้มขนาดไหนเนี่ยเติมขั้นเทพดูราคาดิ พี่ครับผมได้ลูกแก้วครับลูกแก้วปีศาจนะหินหรือเปล่า670ของพี่จะสุ่มกาโร่ไหมครับไปนานแล้วครับ670ขายทิ้งไปแล้วตั้งแต่เกลือโดนเด็กโกงไพ่ไอ้จักรพรรดิเด็กแม่งโกงไพ่พี่ วันที่6มาเร็วจังครับเนี่ยวันที่7มาไวกว่า10ใบได้เกรวินกับหินใต้ดินเกลือจัดนะสอบถามหน่อยครับถ้าเกิดผมเอากาโร่ UR แทนตัวอะไรเมทัลไนท์กับดาร์กชายแทนดาร์กชาย แต่ว่าแทนเมทัลไนท์ก็ดีเหมือนกันนะคือ มันไร้ค่าทันทีอะตัวที่น้องว่ามาตัวไหนก็ได้อะเพราะว่าเรามีกาโร่ตัวอยู่แล้วอะ สะท้อนหมดอะดาร์กชายก็มีประโยชน์มีวุฒิ3ดาวไหม ถ้าดาร์กชายมีวุฒิ3ดาวเอาดาร์กชายไว้ดีกว่าแทนเมทัลไนท์แนะนำตัว SR บวกหน่อยครับ SR บวกราชาทะเลเท่านั้น HBD ผมหน่อยครับผมเกิดกันยาผมอายุ25เฮ้ยทำไมเกิดพร้อมกัน2คนเลยเหรอ Happy Birthday นะครับขอให้มีความสุขนะครับอายุยาวยาวน้องมีตัง donate ตั๋วดำ66ใบทันเกียโร UR ไหมครับทันและได้ลูกแก้วใต้ดินซ้ำอ่ะได้เหมือนพี่เนี่ยก็เล่นไปด้วยกันก็ได้10ม่วงได้ราชาทั้ง2ตัวเลยครับยาวยาวเว้ยเอามาตัวหนึ่ง เซิร์ฟเปิดทุกกี่วันครับ3วัน ลูกแก้วอาชูล่าควรเลิกดีไหมครับเล่นได้นะจริงๆอ่ะเล่นมันๆขำๆนะผมเอาวัคซีนแมร่าง2หวานเจี๊ยบมาเดือนหน้า ฝากสุ่มการโร่ UR ได้ไหมครับได้ฮะ top ไหนครับจะไปตบนะใจเย็นให้พี่ได้เฉิดฉายตอนนี้ top 900 6วันผมได้หินเด็กดีไหมครับไก่จ้า ยาวยาวยันกีกี้บิด160ใบ SNR ไม่ได้สักตัวเศร้าแล้วนะแล้วพี่เนี่ยจะดำเนินตามรอยน้องไปเนี่ยพี่มี150ใบพี่จะเกลือไหม ได้ลูกแก้วเด็กดอกขอบิดยาวยาวได้ลูกแก้วราชาเทลึกยาวยาวพรุ่งนี้พี่เปิดตัวแดงนะรู้ไหมพรุ่งนี้ปู่บอมไปพอดีพี่จัดตัวแดงยับยับ เซิร์ฟ700มาวันไหนครับกูจะเป็นลู่เหรอผมเลือกหินม้าได้หินโบรอสดีแล้ว หินม้าอย่าไปเอาเลยหินโบรอสก็ไก่แจ้ ผมได้ลูกแก้วด้วงอยากได้ราชา ผมเอาปู่ตัวดำยังครบเลยครับเซิร์ฟ677ได้มาอีกเป็นเสื้อมัธยม HP ความเร็วหูดวงเกดีนิติวัฒน์นิวัฒน์ ขาดสำนักมารครับตั้งกิวเลยฮะตอนนี้ชื่อกิวนี่คือสำนักกันเต็มเซิร์ฟแล้วนะเกียโรเกียโรมีสำนักไก่แจ้ด้วยนะ <laughs> กูจะรู้อะเกียโรเกียโรจะมาเดือนไหนครับมกราเคพี่เริ่มดองเลยงั้นโด100บิดไป680ได้ไหมครับสภาพ100ให้บิดพี่โดได้เท่าไหร่678 680เปิดตอนไหนครับเหมือนจะเปิดวันนี้นะ วันนี้ผมสุ่มตั๋วม่วง20ใบได้หินปู่ซิลเวอร์แฟรงค์ไม่มีตัวยังหน้าปั้นอยู่ไหมครับมันเพิ่ม rate เดือนหน้า ซิลแฟรงค์เพิ่ม rate เดือนหน้านะครับลองตัดสินใจดูนะครับแต่ถามว่ามันแรงไหม PVP ไม่เก่งแต่ว่าผ่านด่านเก่งมากนะเคลียร์ไวมากเลยอะเกียวโร UR เข้าวันไหนครับมกรา1มกราสัปดาห์หน้าจะมีอีก10ใบนะครับที่ไหนวะ อ๋อกิจกรรม login มีตั๋วม่วงอีกใช่ไหมยังได้ลุ้นว่าแบบนี้มีบิดแน่เอาตามจริงนอกจากตีบอสกับไล่โจมตีซึ่งจะโดนเมทัลไนท์แก้ทางผมว่าราชาใต้ดินคุ้มกว่าจากใจคนเล่นมาทั้งสองนะครับพี่ก็มองแบบน้องเลยนะที่พี่เลือกราชาใต้ดินเนี่ยพี่ก็มองแบบนั้นอย่างหนึ่งเวลามันเรา PVP ใช่ไหมแล้วเจอคนที่มีเมทัลไนท์อ่ะแล้วเรามีราชาใต้ดินเนี่ยมันยังได้เสิร์ชฉายได้บ้างเพราะมันไม่โดนแก้มันไม่โดนแก้เผาไหม้ถูกไหมผมยังไม่บิดนะจ๊ะ ถ้าเราเติมเงินครั้งแรกควรเติมคูณ2ให้ครบก่อนไหมครับไม่จำเป็นครับคูณ2อ่ะในร้านค้ามันอยู่ยาวๆอยู่แล้วจนกว่าเกมมันจะรีตอนแบบกิจกรรมครบรอบปีอะไรพวกนี้นะครับเราเก็บค่อยเติมตอนหลังก็ได้เพราะว่าไม่ใช่ทุกแพ็คที่เราจะเอาแบงค์เขียวซื้อนึกออกไหมเติมขั้นเทพธรรมดาแล้วก็กดซื้อแพ็คที่เราต้องการก็พอบิดเลยพี่ ทรงนี้บิดยาวยาวสำนักที่พักคนเกลือ คอกาโร่ทำอะไรได้ครับคอกาโร่กาโร่ไม่มีคอนะมณีฉัตร กาโร่เป็นตัวสะท้อนสะท้อนแรงแรงมากๆเลยคือตัวเดียวแบกทีมได้ถ้าใครทำกาโร่ UR หรือพี่จะรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะตอนมาวันที่1ตุลานี้พี่เป็นเกย์จริงไหมครับนะจะบ้าเหรอจริงครับเกย์กี้ไงไม่ใช่ละ I love ขั้นเทพไอ้นี่ดีอันนี้ใช้ได้นะ love ขั้นเทพที่จะเติมเงินเติมขั้นเทพสำนักสงฆ์ ผมมีทั้งดำกับบอมมาดินะบิดไลท์พี่ไป680กันดีกว่าไม่ไป พี่ตอนนี้ผมบิดละเกลือเกินสำนักสีหาพี่คืออะไร ฮะได้หินพิกก๊อตครับไก่จ้าสรุปพี่จะบิดไหมเนี่ยเกลือแบบนี้อยู่ยาวยาวนิวสกัดดีไหมครับใครวะ นิวสกัดผมอันดับ80ของเซิร์ฟ กิจฮีโร่ episode ที่ต้องเอาจริงผมทำไม่ทันต้องมานั่งรีร้านค้าลึกลับหาหินม่วงตั๋วม่วงโคตรอนาถนะต้องทำไม่ทันนะครับสูตรพี่ทันแน่นอนนะอยู่จากตอนนี้เนี่ยสบายสบาย หาเซิร์ฟ679หาเพื่อนเหรอมีคน2คนเหรออ๋อนี่เขาเป็นเพื่อนเล่นกันนะฮะกาโล่งอกขาว ของผมม่วง30ใบออกหินฮีโร่2เกลือเละเทะเปิด1ทีกับ10ทีแรกมันเหมือนกันเหรอครับเหมือนกันนะแค่ยืดคลิปให้นานขึ้น6วันอันตรายพี่ผมสุ่มได้ลูกแก้วพิกก๊อตโคตรกระรอก <laughs> เอาเกียวโร return และสุ่มให้ถึงทัดดีไหมแผนใหม่ครับ G not U R บวกนอกใจ โห เศร้าเลยผมสุ่ม50ตัวแดงผมควรเอาไหมครับนะปู่บอมนะได้เอาปู่บอมเหรอ ดวงดีกันจังเลยครับผมนี่หลุด rate 80เลิกเล่นเกมเลยไม่ไหวนะใจเย็นใบที่81อาจจะดีขอวิธีบริหารเพชรหน่อยครับช่วงใช้เพชรเยอะมากนะทำแบบที่พี่ทำดิพี่อธิบายอยู่นะฮะลองย้อนดูคลิปแต่วันที่1ได้เลยพี่กี้ครับผมเอาเพชร 3,000 เอาไปลงตั๋วหมดแดงสุ่มไป150เหลือ110ใบม่วงก็เกลือเค็มทะเลผมบิดไป700ดีไหมอะโอ้โหเละเทะเลยอะคือตั๋วแดงถ้าจะสุ่มอะอยากให้ครบ220ก่อน ผมเปิดไป10ใบม่วงแล้วได้ลูกแก้วแฟดกับลูกแก้วไอ้อ้วนผมควรปั้นไหมครับพี่กี้นะเหมือนโดนด่าเลยปั้นแฟดก็ได้ แฟดยังบูตความไวได้นึกออกไหมวันนี้ผม20ตัวม่วงได้แค่หน้ากากหวานร่าง2นะเฮ้ยถือว่าโชคดีไม่ต้องรอแบบพี่ต้องเปิด220แดง ผมสุ่มตัวม่วงได้ลูกแก้วซิลเวอร์แฟรง ผมมีตัวดำ100ถ้าเอาโซนิกจะได้เกียวโรใหม่ครับนะก็ทันอยู่นะตัวม่วงผมได้หินพัฒนาเศร้าเลยอยากได้ทัดผมสุ่ม20ม่วงลูกแก้วพิกก๊อตลูกแก้วราชันทะเลโอ้โหอย่างดีอะ ทะเลนี่ดีน้องยังหนีเหรอเอาไว้ให้พี่เหรอโอ้โหน่าจะโอนลูกแก้วกันได้เนาะ มีดำ220โอกาสเอากาโร่กับเกียวโรไหมครับทันอยู่นะเกียวโรไม่ทันเกียวโรไม่ทัน ผมเตรียมกลับมาเล่นแล้วจะเปิดเทอมได้เวลาทันคนอื่นสักที พี่ว่าระหว่างดูโฆษณาเอาพลังงานหรือว่าเพชรไปซื้อพลังงานดีครับ ไม่คุ้มนะฮะเอาเพชรไปซื้อพลังงานไม่คุ้มนะ ถ้าจะเอาพลังงานเอาพลังงานไปเลยเชื่อพี่ พี่ครับเริ่ม 680 ตั๋วดำทันเกียโร 320ไหมครับ ไม่ทันนะฮะอยากทราบว่าไม่อยากเปิด 220 ทั้ง 2 อาทิตย์ อาทิตย์ที่ 3 มีอะไรครับ เพิ่งเล่นใหม่นะ อาทิตย์ที่ 3 ไม่มี ไออาทิตย์ที่2อ่ะมันจะอยู่ยาวจะจบเดือน เรียกได้ว่าสุ่มรอบที่ 3 เป็นเดือนหน้าดีกว่า มันก็จะมี 4 ตัวที่เป็นเพิ่ม rate ของเดือนหน้า มี Silver Fang มีพูลิพิซเนอร์ มีเมดูซ่า แล้วก็มีไอตัววัคซีนแมนร่าง 2 ในเดือนหน้านะครับ รอบที่ 3 ที่น้องว่ามันจะมี 4 ตัวนี้นะ จัดไปแบบเบิ่มคือลือนะในคอมเมนต์กันเรื่อง G Not กันหน่อยสิ UR บวกเป็นยังไงกันบ้าง